ในห่วงสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวิตกกังวลกันนะครับโรคของโควิด -19 เขาเรียกว่าละอองฝอยหายใจเฉยๆไม่มีนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ครับวันนี้ทางจังหวัดเชียงรายก็รับนโยบายจากทางส่วนกลางนะครับโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ข้อสั่งการมา 10 ข้อ ซึ่งเราก็แปลงนโยบายเหล่านั้นมาสู่การปฏิบัติมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน แล้วก็มีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับเป็นฝ่ายเลขา ซึ่งวันนี้เราก็ประชุมคณะกรรมการแล้วก็มีมติในการติดตามสถานการณ์ทุกอย่าง
พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดเชียงรายอย่างนี้นะครับเรื่องของโควิด -19 หรือโควิด -19 เนี่ยที่เรากลัวๆกันเนี่ยต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าวันนี้วันที่ 10 มีนาจังหวัดเชียงรายยังไม่มีคนไข้ยังไม่มีคนป่วยเป็นโรคโควิด -19 ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวนะครับอันนี้ยืนยันนะครับณวันนี้เลยนะเพราะนั้นประเด็นก็คือจังหวัดเราเนี่ยปลอดโรคโควิดนะวันนี้แต่นี่กรณีที่ว่าเอ๊ะมันจะมีคนมีเชื้อเข้ามาในพื้นที่หรือไม่อย่างไรเนี่ยมันมีกระบวนการมาตรการในขั้นตอนที่คนที่ไปประเทศต่างๆที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมีการดำเนินการกันหมดแล้วเราครอบคลุมเรารู้หมดแล้วว่าใครที่ไปประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้วมีแนวโน้มว่าอาจจะมีการที่เอาเชื้อเข้ามาแพร่เนี่ยในห่วงสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวิตกกังวลกันนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหเราจะรู้ได้ไงเกิดมาคนมายืนใกล้ๆเราหายใจลดต้นคอเราเนี่ยมันจะติดไหมผมเรียนนะครับโรคของโควิด -19 การติดต่อที่สำคัญเนี่ยเขาเรียกว่าละอองฝอยไม่เล็กมากนะเม็ดค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นจะตกพื้นเนี่ยอยู่ห่างจากคนที่ไอจามเนี่ยน้ำมูกน้ำลายเนี่ยอย่างผมพูดอย่างเงี้ยเชื้อเนี่ยถ้ามันมีอยู่ในตัวผมเนี่ยมันก็ออกไปไม่เกินเมตรระยะที่เราจะไปประชิดตัวกันใกล้ๆจริงๆที่จะโดนเนี่ยมันก็ต้องเป็นลักษณะของการไอจามใส่กันหายใจเฉยๆไม่มีนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นไอที่ออกมาจากรูจมูกมันต้องเป็นการไอจามใส่กันนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราควรจะใช้หน้ากากอนามัยเวลาไปอยู่กับที่ชุมชนเยอะๆเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครที่จะมีเชื้อถ้าทุกคนใส่หน้ากากอนามัยเวลาเผลอไอจามเนี่ยถ้าตัวเองมีเชื้ออยู่ก็จะป้องกันหรือถ้ามีคนที่เขาไอจามใส่เราก็ยังมีหน้ากากอนามัยที่ป้องกันไม่ให้สัมผัสกับบริเวณที่จะได้รับเชื้อถ้าเราดูแลตัวเองดีๆช่วงนี้กินร้อนช้อนกลางล้างมือใช้หน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงการเข้าไปที่ที่มีคนหนาแน่นพกหน้ากากอนามัยไว้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องล้างมือครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยจะติดเนื่องจากว่ามันเป็นละอองฝอยน้ำมูกน้ำลายเราต้องฝึกนิสัยใหม่ล้างมือบ่อยๆเคยเป็นคนที่ชอบเอามือไปล้วงปากแคะขี้มูกขยี้ตาอันนี้ติดได้หมดเลยนะเพราะนั้นต้องล้างมือบ่อยๆแล้วก็หลีกเลี่ยงการเอามือไปสัมผัสใบหน้าถ้าเราทำตามนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนปลอดภัยครับคนที่เรากลัวว่าเขาจะเป็นผีน้อยมาจากเกาหลีคนเหล่านี้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราเลยนะครับใครก็อยากกลับบ้านครับประเทศเกาหลีตอนนี้ก็มีการระบาดของโรคโควิดเยอะเขากลับมาเขาก็อยากจะมาอยู่ใกล้ครอบครัวเพราะนั้นเราต้องให้โอกาสเขาแต่เราก็ต้องมีเงื่อนไขว่าเขาก็ต้องยอมปฏิบัติตนไม่ให้แพร่เชื้อก็ยอมแยกตัวเองออกจากสังคมปลีกวิเวกอยู่บ้านกับครอบครัวหรืออยู่ในที่ทางรัฐจะจัดให้ครบ14วันเนี่ยก็ปลอดภัยละอยากจะให้พี่น้องทุกคนอย่าไปตื่นตระหนกอย่าไปรังเกียจคนเหล่านี้ซึ่งเป็นลูกหลานเป็นพี่เป็นน้องของพวกเราทุกคนครับ